พิธีไว้อาลัยแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์เมื่อเย็นวันนี้ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพมีเพื่อนๆสื่อมวลชนและแฟนๆที่รักแตงโมมาร่วมพิธีกันอย่างอบอุ่นโดยปฏิบัติตามมาตรการโควิด สิบเก้า มีจุดตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้างานค่ะบริเวณชั้นหนึ่งมีการจัดวางรูปถ่ายของแตงโมและตกแต่งอย่างสวยงามด้วยดอกไม้และลูกโป่งส่วนในบริเวณพิธีมีการจัดเก้าอี้แบบเว้นระยะห่างให้ผู้ที่มาร่วมงานส่งแตงโมสู่อ้อมกอดพระเจ้าค่ะซึ่งเส้นทางบันเทิงก็ขอร่วมไว้อาลัยด้วยบทเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์และภาพผลงานแตงโมตลอด สิบเอ็ด ปีทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมายไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีเป็นคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกันฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah อยาก